สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาดูไก่ครับ ไก่ไข่ที่เราลงไว้แล้ว300ตัว ไก่ไข่สาวพร้อมไข่ ที่เราลงไว้แล้ว300ตัว ตอนนี้ก็ เป็นสาวแล้วกำลัง เริ่มไข่แล้วครับ หลังจากที่เราลงมาแล้ว ประมาณ4 อาทิตย์ ไข่ก็เริ่ม โตเต็มวัยพร้อมไข่แล้ว นี่เราก็จะมาดูว่ามีไข่หรือเปล่า กระดัง อยู่ที่รังไข่ของเรา เราก็จะมาดูไก่มาดูไข่วันนี้ นี่ สาวของเรา300ตัว สวยมากมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้น เราก็จะมาดูไข่ครับเก็บไข่ครั้งแรก วันนี้เราก็จะเก็บไข่ครั้งแรก ปึ๊บปึ๊บ ให้หลบหน่อยเด้ว หลบหน่อยหลบหน่อย นี่เป็นตู้ลำโพงเก่าครับ ชอบ ไข่ตรงนี้เหรอ นี่คือไข่ เริ่มไข่แล้วลูก เล็กๆเองครับ1 2 3ลูก2 ฟองแล้ว4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ตัวนี้ได้15 ฟอง จะ ดูสิสาวสาว สาวๆทั้งนั้นเลย ดูสาวๆไข่มาแล้ว15 ฟองแล้วไหนดู วันนี้เก็บไข่ครั้งแรกครับ ดูไข่เรามีแต่ ฟองเล็กๆครับ โอ้ ดื้อแท้ ดื้อแท้ไข่แตกเลย โอ้ ดูตัวนี้15แล้ว16 17 18ดื้อเว้ย19 20 21 21แล้ว2 23 24 25 26 27 28 29 30 30นี่ไข่ปลอมครับอันนี้ไข่ปลอมครับไม่ใช่ครับ ดูได้30ได้30หน่วย ได้30ฟองนะครับ ดูอะไรกัน โดนน้อย อันนี้ได้30ฟองเราเก็บครั้งแรกครับ เก็บไข่ครั้งแรก อันนี้ไข่ปลอม ไม่ชอบไข่ครับไม่ชอบไข่ใน ตู้ลำโพง มันเข้าไปไข่แล้ว ทีนี้เราได้ ไข่30ฟองมีแต่ฟองเล็ก เบอร์4เบอร์4เบอร์5ดูสาวสาวสาวๆก็กำลังเริ่มไข่แล้ว ตรงนี้ไม่มี ที่อยู่สาวๆอบอุ่น ดู อบอุ่นมากครับ ตอนนี้อยู่ด้านใน อาหารและน้ำแล้วก็มีด้านนอก ออกมา วิ่งเล่นได้ตามสบายครับ แล้วก็มีสระน้ำไว้ เดินครับเดินเล่นเดิน เล่นวิ่งเล่นครับ ดูสิ มีสระน้ำด้วยมีที่ ตากแดดครับอาบแดดไก่เราอาบแดดแล้วก็ มีสระน้ำไว้นั่ง ดูอาบแดด ไก่เรานี่อยู่สุขสบายแท้ ให้มาเนาะให้มากินมานอนมา เหมือนมาเที่ยวเลยนี่ นอนอาบแดดเสยเลย ดูสิไก่เรา300ตัว กำลังเริ่มไข่ครับเก็บไข่ครั้งแรกได้30ฟอง ดูไข่ของเรา ดูไข่ ไข่ของเรามีแต่ฟองเล็กๆครับ นี่เป็นเก็บครั้งแรกครับไข่มาได้ประมาณ3มื้อนะครับ เมื่อวาน วันนี้ไข่ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเก็บ แล้วเราจะเก็บทุกวันเพราะว่า จะได้ไก่ไข่ที่สดแล้วก็ใหม่ ไปทำกินครับเป็นอาหาร ให้เด็กๆก่อนไปเรียนครับ จ๊ะ ดูสิ ดูสาวๆสิ เริ่มไข่แล้ว ถ้าไข่ครบทุกตัวก็300ตัว วันละหนึ่ง หน่วย300หน่วยครับ30 3 5 15 3 5 15เราจะ เก็บไข่ให้ได้วันละ10ถาด วันนี้ได้1ถาดนะครับวันนี้ โอเคบ๊ายบายหน่อย สาวๆ คือสาวๆมีแต่ตัวสวยๆ